ครับสวัสดีครับเมื่อมองจากดาดฟ้านะครับก็ยังเห็นต้นไม้สีเขียวมี ความเขียวชอุ่มอยู่มากมายใน ซอยอารีสัมพันธ์ นะครับนี่เป็นอารีสัมพันธ์หนึ่งนะครับมองลงมา ผมก็มีความ ภูมิใจมากนะครับที่ยังเห็นสีเขียวอยู่เพราะว่า คือพูดง่ายๆเลยว่าที่ไหนที่ไปอยู่ตอนนี้ ก็จะเห็นว่าพัฒนาการ เปลี่ยนไปทั้งนั้นนะฮะแม้แต่ในเปรูในกรุงลิมาที่ผมอยู่เองนะครับ พวกบ้านเดี่ยวๆบ้านเดี่ยวทั้งหลายแหล่เนี่ยก็เริ่มกลายสภาพเป็นคอนโดเป็นอพาร์ตเมนต์เกือบหมดแล้วนะครับค่อยๆทยอยนะครับทีนี้ ของไทยเองอย่างซอยอารีสัมพันธ์หรือว่าย่านซอยอารีเนี่ยก็ถือว่าเป็น Central Business District ได้อันหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นย่านที่มาแรงเพราะว่าในอดีตเราก็อาจจะมองในย่านของสุขุมวิทสีลมสาทรอะไรพวกนี้นะครับทีนี้ซอยอารีแต่ไหนแต่ไรเนี่ยก็เป็นย่านที่เรียกว่าเป็นย่านของที่อยู่อาศัยแต่ถนนพหลโยธินเราก็จะเห็นตึก ที่เป็น Office Building โผล่ขึ้นมาอยู่มากมายทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ย เมื่อมี Office Building บ้านบ้านซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นคนที่มีที่ดินอยู่ตรงนี้ มาก่อนแล้วนะครับก็เริ่มค่อยๆกลายสภาพไปนะครับอย่าง คอนโดที่ผมอยู่ก็ เข้าใจว่าสมัยก่อนก็คงเป็นแบบเป็นบ้านนะฮะทีนี้เขาก็มาทำเป็นคอนโดใช่ไหมครับ อย่างมองไปก็จะเห็นอาคารรัฐสภานะฮะที่ผมชี้ไปนะครับทีนี้ก็ทีนี้พอ มาดูตรงนี้ ผมบางทีผมก็เห็นฝรั่งเนี่ยก็ชอบเขาชอบมาอยู่ในซอยแสดงว่า ฝรั่งหรือคนต่างชาติเนี่ยจะชอบอยู่ที่เป็นที่เงียบสงบใช่ไหมครับแล้วเขาก็เดินเข้าเดินออก จาก ที่พักไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์อยู่ท้ายซอยหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะเดินออกไปปากซอยก็เป็นการออกกำลังกายอันหนึ่งบางคนก็ อาจจะชอบแบบขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ก็ได้อันนี้ก็ก็ก็มีนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าดูไปรอบๆเราก็จะเห็นว่าจากบ้านเดี่ยวๆก็กลายไปเป็น เป็นอพาร์ตเมนต์คอนโด สี่ห้าชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เหมาะสมกับสภาพนะฮะทีนี้ต่อไป ก็เป็นเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยอ่ะผมผมเชื่อว่าในกรุงเทพเนี่ยเป็นแน่ๆเพราะว่าที่ดินเนี่ยไม่มีเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับมีแต่คงที่ดังนั้นเนี่ย ประชากรจำนวนมากที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเราเจ็ดสิบล้านคนต่อไปก็อาจจะถึงร้อยล้านหรือหนึ่งร้อยห้าสิบล้านต่อไปในอนาคตเมื่อพูดถึงระยะเวลานานๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมผมก็เชื่อว่า ตอนนี้ถ้าใครมีที่ดินในกรุงเทพมหานครหรือว่าเมืองใหญ่ๆเนี่ยก็เรียกว่าเป็น เป็นสิ่งที่เป็นทรัพย์สมบัติที่มีค่ามากๆนะครับ ก็ต้องรักษาไว้ก็นี่ก็เป็นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าก็เกิดขึ้นกับ ภาวะเศรษฐกิจของไทยที่เราเจริญรุ่งเรืองนะฮะก็ เราได้ประโยชน์จากอานิสงส์ของความเจริญทางเศรษฐกิจนะครับ ครับวันนี้ก็พามาชมสีเขียวก่อนแล้วก็พูดอะไรไปเรื่อยๆเกี่ยวกับพัฒนาการของไทยครับสวัสดีครับ